อกหักจากคนคุยมันเจ็บกว่าอกหักจากแฟนอีก
โอ้ย
มันมีการโป๊แตกเกิดขึ้นของเขาที่ทำให้เราแบบว้าวและช็อกมาก หนูก็มองว่าฝันไว้ว่า เออแบบเราแบบน่าจะได้แบบแต่งงานกันโอ้ยจะร้องไห้
โอ
จริงเหรอ
้
จริงๆจริงๆ
มัน
ทำไม
เออ
คือใกล้
คือหนูแค่รู้สึกว่า แบบทุกอย่างมันแบบดีมากเลยอะไรเงี้ย
เออ
เอ้า
อ่ะแล้วพอเขามาขอโอกาส
เอ้า
รู้สึกว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกเราไม่ได้พร้อมที่อยู่ข้างเราอะไรเงี้ย
แสดง
ทำใจก้าวต่อไป
แล้วไม่ตัดเขาออกจากชีวิต100%ล่ะ
<laughs> ไม่แต่หนูก็ไม่ได้กลับไปแต่หนูก็ไม่ได้กลับไปหนูก็ไม่ได้กลับไป
ตอนไหนอ่ะ
อันนี้ยอมจำนนแล้วจริงๆค่ะ ก็คือไปมีมา
เออ
สักระยะหนึ่งก่อนหน้านี
แล้วไง้ต่อ
คนอื่นเขาเปิดตัวตอนแต่งเรามาเปิดตัวตอนเลิก
เดี๋ยวเราเปิดตัวตอนท้อง
โอ้
ความสัมพันธ์ก็คือจริงๆได้ไปรายการรายการหนึ่งแล้ว
อ่ะ
ถ้าทุกคนเห็นไวรัลก่อนหน้านี้คนดูแบบหลายล้านวิวมาก
เออ
ก็คืออกหักจากคนคุยมันเจ็บกว่าอกหักจากแฟนอีก
โอ้
จริงหรือเปล่ากระเทย
ย โอ้ย
มัน
ก้ำกึ่งเหรอ
ไม่ได้ก้ำกึ่งค่ะ แต่คือเหมือนเรา จะใช้คำว่าอะไรดีอะคือมันยังไม่ได้มีการพูดคุยแต่ว่ามันทำทุกอย่างอะเหมือนแฟน
อ๋อ
ใช้ชีวิตกินข้าวกันทุกเที่ยงทุกแบบมันเจอกันทุกวัน
โอ
ไม่ได้มีการพูดคุย้เรื่องสถานะที่
ย
มันมีการพูดคุยกันเรื่องธุรกิจเราด้วยอะไร
ชัดเจน
โอ้ย
อย่างเงี้ยเออแล้วก็สานธุรกิจกันไปได้ประมาณแบบครึ่งหนึ่งคือมันกำลังจะแบบ
ก่อร่างสร้างตัว
เขาใกล้คำว่าแฟน
มัน
เออ
การกระทำ
แต่ทุกอย่างมันเหมือนไปแล้วอ่ะ
ทุกอย่างทุกอย่างเป็นแฟน
อ่ะ
นึกออกปะแล้วแบบแล้วอยู่แล้วเราระยะ อ้าวสนใจหนูก่อน
โอ้ ย ว้าย
โอเคโอเค
โอ้
ก็คือเหมือนระยะเวลา6 เดือน6 เดือนกว่าที่เราแบบว่าคุยแล้วก็ร้านสร้างตัวกันมา มันเป็นอะไรที่มันดีมากๆ จนเราไม่ได้แบบว่า ไม่ได้เอะใจหรือว่าไม่ได้แบบว่า เตรียมตัวมา คือเราเตรียมตัวที่แบบคือทุกอย่างมันพัฒนาทุกๆวัน แล้วมันไม่ได้มีเรื่องทะเลาะไม่ได้มีเรื่องอะไร
เออ
ทุกอย่างมันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะไม่ได้พูดที่ไหนเลย
จน อืม
ว่ามันเกิดขึ้นอะไรคือมันมีการโป๊ะแตกอย่างหนึ่งเกิดขึ้น
คือ
ของเขา
อ่ะ
มันมีการโป๊ะแตกเกิดขึ้นของเขาที่ทำให้เราแบบว้าวและช็อกมาก
ก็
ว่าเขามี
ช็อก
คือจับได้ว่าเขา
มีแฟนอยู่แล้ว
ไม่คือเขาก็ แบบว่ามีคุย
สอนเรา
อ๋อ
คุยหลายคน
แต่ก็คือตอนนั้นประมวลผลว่ามันงงตรงที่ว่า แต่คุณทำกับเราปกติมาก พี่เข้าใจปะไม่ถึงว่า
เข้าใจเออ
และอีนี่ก็เป็น feel แบบโง่อะ
เป็นแฟนเป็นแฟนไปแล้วแหละเต็ม 100%
เออ <laughs> มันมีการมารับไปกินข้าวทุกเที่ยง มันมีการเจอกันมันมีการเจอกันทุกวัน
เออ เออ
แล้วมันเราอยู่ใกล้กันอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วมันทุกอย่างมันพัฒนาไปได้ในทางที่ดีทัศนคติเขาก็ดี
เออ
ก็ยังกล้าพูดว่าเขาเป็นคนที่เสียใจที่สุด แต่ว่าเขาก็ยังเป็นคนที่คลิกที่สุดในชีวิต ความที่เราเหมือนโตแล้วอะเนาะเราจะไม่มีการแบบว่าไปยื้อฉุดกระชากลากถูหรืออะไรที่เราถามเขาว่าอย่างนี้ เขาบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เราก็เลยมีการแบบว่า เออ บอกสิ่งสิ่งหนึ่งไปที่ทำให้เขาว้าวอะว่าเออเรารู้จริงๆนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยบอกไปปึ้งแล้วก็มีหลักฐานอะไรอย่างเงี้ยมีรูป เขาก็เลยเหมือนแบบเงียบไปแล้วเขาก็พยายามขอโทษนี่นั่นเราก็เลยบอกว่าเออแบบ พูดอันนี้ได้ปะหนูใช้คำว่าแบบ มันไลฟ์อยู่ใช่ปะไม่กล้าพูดเลย
พูดไปเลยเหอะแต่จบแล้ว
หนูบอกว่า
พี่กำลังลุ้นอยู่
แบบ <laughs> เธอกำลังทำส้นตีนแตกอะไรกับเขาอยู่วะอะไรอย่างเงี้ย
ว้าว
อ่ะเข้าใจอารมณ์โมโหตอนนั้นที่เหมือนเราจับได้ด้วย
อารมณ์โมโหอะไรอย่างเงี้ยแต่เขาขำเพราะว่าเขาอะนึกว่าหนูว่าแกล้งเล่น
อ่า
หนูก็เลยบอกว่าเฮ้ยไม่ขำนะแล้วหนูก็เลยบอกไปว่าหนูมีหลักฐานนู่นนี่นั่นนี่นั่นแล้วก็ส่งให้เขาเขา
เออ
อ่ะ
ก็เลยเงียบเขาขอโทษเขาพยายามทุกอย่างแบบภายในแบบว่า
พอเราแจ้งบอกว่า
หลังจากที่เรารู้เรื่อง1 เดือนหลังจากนั้นอ่ะเขาก็พยายามแต่คือเรา ignore ตลอดเพราะเรารู้แค่รู้สึกว่า
แค่เริ่มต้น
ทำไมอ่ะคือ ทำไมเราต้อง แค่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าเขาไม่ได้พร้อมที่จะเป็นพ่อของลูกเราไม่ได้พร้อมที่อยู่ข้างเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แสดงว่าจีน่าบอกว่าถ้าเราให้โอกาส
หนูใช่คนเนี้ยคือหนูเคยบอกพี่หนิงคนเนี้ยคือคนที่คลิกที่สุดแล้วหนูก็มองว่าฝันไว้ว่าเออแบบเราแบบน่าจะได้แบบแต่งงานกันโอ้ยจะร้องไห้
โอ
จริงเหรอ้
จริงๆจริงๆ
มัน
ทำไม
เออ
คือใกล้
เรา
คือหนูแค่รู้สึกว่า แบบทุกอย่างมันแบบดีมากเลยอะไรเงี้ยเอ้า
อ่ะแล้วพอเขามาขอโอกาส
อ๋อ
ก็มีการปรึกษาพี่หนิงก็มีการปรึกษาพี่หนิงกูรูของเรา
อ่า
ว่าเออเราควรจะแบบกลับไปเลยไหมหรือให้โอกาสอะไรเงี้ยหนูว่าเขาควรทำทุกอย่างให้มันชัดเจน
เออ
เพื่อแบบว่ามีหนู
เออแล้วพี่หนิงบอกว่า
ดีกว่า แล้วพี่หนิงบอกว่าไม่
ไม่
อย่างโง่
ไม่เออขอ inner
ไม่อย่างโง่
เออเออ
เออได้ยินเสียงใช่ไหมคะทุกคนหนูกลัวว่าหนูจะไปอยู่ใต้
พอภาษาซ้ำรอย
under เขาคือหนูไม่ได้ต้องการอยู่สูงกว่าหรืออะไรนะแต่หนูแค่รู้สึกว่าเราก็ทำตัวเองมาดีพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยเออการชั่งน้ำหนักของหนูหนูรู้สึกว่าเออหนูอะอยู่แบบนี้ดีกว่าแล้วถ้าวันหนึ่งมันใช่ถ้าเราไม่ได้เป็นเนื้อคู่กันจริงๆเงี้ยมันคงกลับมาบรรจบกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ อืม คนในวงการ
เราอาจจะต้องใช้สตินิดนึงเพราะว่าเป็นคนแบบมองแค่เขามองแค่ตรงหน้าถ้าคนเนี้ยมันใช่
เออ อ๋อ
จะหนูไม่มีน้ำหนักอะคือหนูจะเป็นอย่างนี้เลยถ้าสมมติว่าเข้ามาแล้วรู้สึกว่าไม่ใช่ตั้งแต่วันแรกหนูก็จะบอกเขาตรงๆเลยว่าเออเราไม่น่าจะคลิกกันได้นะแค่นี้ดีกว่าหนูก็จะบอกเขาตั้งแต่วันแรกเลยแต่ถ้าคนไหนที่มันแบบว่าเฮ้ย
อ๋อ
ทุกอย่างมันดูลงล็อกคือเราใช้สมองมากกว่าใจอะตอนนี้แล้วพอเหมือนเราได้ใช้สมองแล้วว่าเออเนี่ยผ่านมาเดือนนึงแล้วไม่ใช่หนูก็จะมองแค่เขาโดยที่ไม่ได้เป็นระแวดระวังหรืออะไรเลยเป็นหนูเป็นแมนๆอะ
อาจจะเป็น ข้อเสียของเราหรือเปล่า
เนี่ยเป็นข้อเสียไงเออ
เออ
ทำให้เรารู้แล้วว่าวันเนี้ยถ้าใครจะเข้ามา เดี๋ยวเราจะส่งข้อมูลทุกอย่างให้เพื่อนเราก่อนหรือพี่หนิงก่อน ให้ไปสืบมาทั้งหมดก่อนแล้วเราค่อยคุย
เออถามเขาถามเขา
ถ้าเราถูกใจใครแต่วันนี้หนูกล้าพูดว่าหนูอยู่คนเดียวได้แล้วถึงยังจะมีน้ำตาอยู่
โอ
คือยังร้องทุกวัน
้เก่ง
เออไม่รู้ว่าหนูแค่รู้สึกว่าคือมันเห็นอนาคตจริงๆอะหนูไม่ได้หนูก็ผู้หญิงคนนึงอะที่แบบว่าเออคุยกับสักคนมามันแบบแทบจะครึ่งปีแล้วอะนึกออกปะมัน เราเห็นแล้วเราเห็นความคิดเขาเราเห็นสิ่งที่เขาอยากจะมีเราอยู่หรือแบบธุรกิจหรืออะไรที่มันแบบว่าคืบหน้าไปไกลอะมันใช่อ่ะเข้าใจปะโดยที่เขามันไม่ได้มีอะไรให้เรารู้สึกว่า
สะกิดห่วงใจ
เออหรือหนูเบอร์ไม่รู้หนูเบอร์มั้ง
แล้วนะทุกวันนี้เขายังมาตามง้อเราอยู่ไหม
มีบ้างนิดหน่อย
แต่เราก็คือไปแล้วก้าวต่อไปเลย
หนูทำใจก้าวต่อไป
แล้วไม่ตัดเขาออกจากชีวิต100%ล่ะ
<laughs> ไม่แต่หนูก็ไม่ได้กลับไป แต่หนูก็ไม่ได้กลับไป หนูก็ไม่ได้กลับไปไงแต่หนู้แค่รู้สึกว่าเออถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมเราพร้อมมันคงใช่มั้งอะไรอย่างเงี้ย
โอ
แต่ว่าณวันนี้มันไม่ใช่
เอาแสดงว่าเราก็ยังรอวันที่
เธอรอเขา เออเธอรอเขาเหรอ
ไม่ได้รอ มันไม่ได้รอ มันไม่ได้รอ เดี๋ยวแม่ถีบไม่ มันไม่ได้รอ มันไม่
ปากความแล้วแม่
ได้อยู่ทุกวันนี้เพื่อรอ แต่หนูแค่รู้สึกว่าหนูต้องดีขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะหาสักคนหนึ่งที่คู่ควรกันอะ
อ่ะมองหน้าพี่หนิง